ไอ้ฮุนเซนมันปิดด่านไม่ให้คนไทยที่ทำงานเป็นสแกมเมอร์กลับมาเมืองไทยมันบอกอยากจะเอากลับก็เอาเครื่องบินไปขนอย่าโกรธผมนะผมไม่รู้เราจะรับไอ้พวกเหี้ยนี่กลับมาทำไมนี่ผมพูดจากใจจริงผมนะความรู้สึกผมก็ไอ้พวกมึงเนี่ยก็รู้อยู่แล้วที่มึงข้ามไปเขมรนี่มึงไปทำผิดกฎหมายก็มีบางส่วนก็มาคดโกงคนไทยคดโกงคนแก่คนเฒ่าคอลเซ็นเตอร์ดูดเงินเข้าไปหมดมึงเน่าตายที่เขมรไปเลยดีกว่าสิ้นเรื่องสิ้นราวมึงไปทำเหี้ยอะไรแต่ต้นคิดไม่เป็นหรือไงไม่มีสติปัญญามันเป็นหรือไงถึงไปเป็นคอลเซ็นเตอร์เขาไปเป็นสแกมเมอร์เขาไปทำเว็บพนันให้เขากลับมาทำไมกลับมาให้เป็นภาระพวกกูอีกไปเองไม่ใช่เหรอหาเขาไม่ได้บังคับให้ไปเมื่อไปเองก็อยู่ไปเลยไปประกาศเลยขอจงรักภักดีต่อไอ้ฮุนเซนไอ้สมเด็จจากนรกท่านผู้ชมเข้าใจผมไหมผมโกรธชิบหายเลยงานนี้จะหาว่าผมโหดเหี้ยมอำมหิตผมไม่แคร์แล้วไปทำไมบอกมาดิแล้วตอนนี้ก็จะกลับแล้วยังจะต้องส่งขึ้นไปรับพวกแม่งอีกมึงตลกว่า
คนบอกวันนี้ทำไมลุงดุจัง
ไม่ได้ไม่ดูไม่ได้ลูกๆเอ้ยลุงแก่แล้วเจ็ดสิบแปดแล้วอีกไม่กี่ปีจะตายลุงไม่มีเวลามาพูดจาน่ารักกับใครลุงคิดยังไงลุงก็พูดอย่างนั้นมึงเหี้ยมึงก็เหี้ยมึงระยำมึงก็ระยำใช่ไหมมีอะไรไม่พอใจเปล่าล่ะกูไม่ต้องมาแก๊กอีกต่อไปแล้วอายุกูมากแล้วกูจะตายวันตายพรุ่งกูกูไม่รู้แต่ขอให้กูได้พูดในสิ่งที่กูรู้สึกกันแล้วกัน